สวัสดีค่ะ ตอนนี้อุ้ยออนไลน์นะคะ ตอนนี้หกโมงสิบนาทีค่ะ มันนัดกูหกโมงกูมาตั้งแต่ตีห้าค่ะ รู้ไหมคะ สนามนี่นะคะ มันยังมืดๆอย่างนี้จะซ้อมอะไรใช่ไหมคะ
เช้ามากเช้ามากตื่นตั้งแต่ตีห้าให้ออกจากบ้านน่ะ ออกจากบ้านตีห้าครึ่งเพื่อมาถึงที่เนี่ยนึกว่าจะสาย แล้วยังไง why not ไม่ได้ซ้อมโอ้พระเจ้า
และตอนนี้นะคะ ตัวแม่มันอยู่ไหน ตัวใหญ่ๆมันอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนทำสิ
ตัวแม่เฮียนอยรออยู่เซเว่นอ่ะนอยบอกเดี๋ยวเข้ามาพร้อมตัวแม่
โอ้ยเฮียให้กูมากูมาตั้งแต่ตีห้า
ดูดูออยบ้าข้างครับ
มีข้างอีกแล้ว
ออยบ้าข้างเต้น
โอ้ยข้าง ดูแต่ และไก่จอที่คุณกินไปสามลูกตะกี้นี้มันอยู่ไหน
ไก่จ้อ
ซ้อมค่ะซ้อมนี่ไหมคะว่าซ้อม แล้วพบกันใน YouTube นี่คือต่อจากภาคแรกนี่ภาคสองค่ะ บ๊ายบาย
จะมีภาคสาม